สวัสดีครับขอแนะนำวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งครับ และนี่คือวัดบวรนิเวศวิหารครับ วัดบวรนิเวศวิหารนี้ตั้งอยู่ที่เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่มีความสำคัญครับ เนื่องจากว่าเป็นวัดประจำในสองรัชกาลครับ คือรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประจำถึงสองรัชกาลครับ ก็มีในพระอุโบสถนั้นนะครับ พระอุโบสถจะประดิษฐานพระประธานก็คือพระพุทธชินสีห์นะครับ ซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปที่ประทับอยู่ด้านหน้านะครับ และพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังก็คือพระสุวรรณเขตหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับพ่อหลวงพ่อโตนะครับ เดิมนั้นวัดบวรนิเวศวิหารนี้ชื่อว่าวัดใหม่นะครับ นี่คือพื้นที่โดยรอบของวัดบวรนิเวศวิหารครับ วัดประจำในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 องค์พระประธานก็คือพระพุทธชินสีห์นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้มากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับ วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ขอบคุณครับ